โอ้แรงจัดนะคะ แรงจัดๆเลยนะคะโอ้
ทุกคน ที พี กันหมดเลยอ่ะสุดยอดมาก
อืม
คือ slippage โคตรเยอะ
อืม
จริงเหรอ ขอดูหน่อย
slippage ไปประมาณสี่เท่าละสี่เท่าอ่ะสี่เท่าอ่ะ
เฮ้ย เฮ้ยถามจริง
จริง
จริง
slippage ที พี
จริงสี่เท่าไม่เคยเจอ slippage เยอะขนาดนี้มาก่อน
แสดงว่าถ้าเกิดว่าใครที่กดออเดอร์มา ห้าเปอร์เซ็นต์ แต่กำไรจริงๆคือ
ยี่สิบ
ยี่สิบ
ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ เหรอ
โอ้
โว้
โอ้โหปลายไส้
อ่ะมันต้องไปอ่ะ
มาตอนนี้สองหมื่น สองหมื่น กว่าแล้วนะครับ
สุดยอด
ไปปิดที่สามหมื่น ครับอืม
สุดท้ายขอบคุณ
แรงมาก
อาจารย์เต้ยนะคะที่ส่งสัญญาณเทรดให้เราด้วย
ครับ ครับผม
ถ้าใครไป sell นี่นะ
ตรง
บอกเลยว่าฟิล์ม sell
อ่า
ก่อนก่อนที่พี่เต้ยจะส่งสัญญาณใช่ป่ะก๊อฟก็
เออ
sell เหมือนกัน
พี่ก็ sell
sell sell
หนึ่งสามเจ็ดร้อยอ่ะเออ
พี่เต้ยก็ sell
sell จุดเดียวกับพี่เต้ยเลยหนึ่งสาม
อืม
อ่า
เจ็ดร้อยเสร็จปุ๊บพี่เต้ยส่งสัญญาณ
อืม
buy ไว้เฮ้ยแล้วก็พี่เต้ยบอกอ๋อตรงนี้มันเป็นเทคนิค super hidden
อืม
อืม
แล้วฟิล์มเห็นแล้วแหละว่าแท่งสี่ชั่วโมงแม่งปิดโคตรเขียวเขียวเต็มแท่งเลย
อืม
เออ
อืม
เชื่อแม่เว้ยปิดขา
อืม
อืม
sell แล้วก็เปิด buy เลย
ได้
ตอนแรก sell กันมา
หนึ่งสามเจ็ดร้อย
ใช่แล้วนี่นะครับ
อืม
หนึ่งพันเจ็ดร้อยเสร็จแล้ว
sell ลงมาก็ปิดแนวรับ
อืม
เสร็จแล้วเจอเจอเทคนิค
สั้นๆตรง
Super Hidden
อืม
นี้ใช่ก็เลยส่งสัญญาณ
นะครับอ่า
buy ต่อ
ขา sell ก็เลยต้องออก อ่า เสร็จแล้วเปิด buy ต่อ
เออ
นี่นี่นะครับอืม
ใช่ สวยสวยสวย
อืม
โอ้โหนี่ไง
สวย
เทคนิค Super Hidden เข้านะฮะ
ใช่ นะ
อ่า เทคนิค Super Hidden เนี่ย เขาบอกว่าตรงเนี้ย เขาจะผลักราคาขึ้น เนี่ย ตรงเนี้ยนะเขาจะเขาจะผลักราคาขึ้นต่อนะครับ
สวยมาก
พอมันขึ้นต่อแล้วอย่างที่โค้ชฟิล์มบอกว่า พอสี่ชั่วโมงปิดเขียวอย่างเงี้ย มันมีโอกาสที่ราคาเนี่ยจะปรับตัวขึ้น ซึ่งเอาตรงๆนะ
ใช่
เราก็ไม่ได้คิดว่ามันจะไปได้แรงขนาดนี้
<laughs>
นะครับ เราก็คิดคิดว่ามาแค่นี้แหละ
คือ คือคุยกับโค้ชทอนไว้เหมือนกันว่าโอ้โหทรงเนี้ยถ้าแบบไม่พุ่งไปเลยก็แบบดีดแล้วลูดลูดแบบ
เออ เออ
ลูดมันต้องแบบมันต้องลูดเลยถ้าไม่ลูดก็คือไปเลย
ใช่ ใช่ เนี่ยคือใจเนี่ยกล่าวว่า เออ ประมาณนี้ละมั้ง
ใช่
นะฮะ แล้วก็ลื่นลง
ใช
นะค่รับ ข่าวมัน support เทคนิคนะทุกคนนะ
ใช่
ข่าวมัน support คือมันเป็น driver ที่ทำให้เทคนิคของเรามันวิ่งแรงมากขึ้น
อืม
เท่านั้นเองนะครับ
อืม
ฉะนั้นเนี่ย เน้นที่เทคนิคนั่นแหละอืม
ใช่